หันธรรมยังสังเวคอิธชีวิตคาถโยพนามะเส
อาปมาโยมนุสานังหิเรยนัง สุโป ริโส อายุ ของหมู่มนุษย์นี้น้อยนัก ผู้ใครคุณงามความดีพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้ จา เรยาติตสีโส วา นาทิมา จุสนาคโย พึงรีบประพฤติตนให้เหมือนคนถูกไฟไหม้ บนศีรษะเถิด เพราะความตายจะไม่มาถึงเรานั้นไม่มี อาจ ยันติอโหรตา ชีวิตังอุปโรชติ วันคืนก็ล่วงเลยไป ชีวิตก็ใกล้สู่ความตาย อายุกิยาติมัจจานัง กุณาทีนังวาอุทกันติ อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อย ไหล บ่อยๆย่อมหมดสิ้นไป นาเหวาติทังนาสินัง นาสยานังนาปัฏฐคุง อายุสังขารจะพลอยประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลาย ที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หาไม่ ทัสมาอิทาชีวิตาเสเส เพราะเหตุนั้นแล เมื่อชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ กิจจกโรสิยานโร นาจะมัชเชติ พึงรีบกระทำความดีตาม
หน้า
ที่ของตน อย่าได้ประมาทเลย อิติ ด้วยประการฉะนี้แล